ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้จะมาเปลี่ยนนะครับ ชุดชามสไลด์นะครับ ตอนนี้รถผมประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลแล้วนะครับ ชามตัวเนี้ยมัน ไอ้พลาสติกตัวเนี้ยตัวล็อกสไลด์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแป๊บนึงนะ ชุดแผ่นสไลด์ นี่ครับตัวนี้เลย สั่งมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เราจะมารื้อเปลี่ยนกันนะครับ ดูเรียกว่าเปลี่ยนแล้วอ่ะ มันจะ เสียงเบาลงไหมครับผม ซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนด้วยนะครับเนี่ย หมุดตัวนี้ฮะ พอดีล้างรถแล้วสนิมมันกิน เพื่อนๆต้องเช็ดให้แห้งก่อนนะครับ ก่อนก่อนที่จะประกอบเข้า ไม่งั้นจะสนิมกินไปผม เนี่ยตัวเนี้ยเอาไม่ออกเลย สั่งมาสองตัว เปลี่ยนตัวนี้ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้อยู่ข้างใน ค่อยเลยครับผม นี่มาแล้วนะครับผมตัวนี้ มันหลวม นี่ครับเนี่ย มันหลวมมันล็อกไม่ค่อยอยู่แล้ว เนี่ยเห็นไหม มันหลวมแล้วครับ ให้เราเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวลองใส่อันใหม่ดูนะครับ มันจะแน่นไหม โอ้ แน่นเลยครับ ยัดไม่เข้าเลย เออแบบนี้ดีครับเนี่ย ยัดไม่เข้าเนี่ย จะเทียบให้ดูนะครับ อันนี้อันที่ ใช้แล้ว เหมือนหนึ่งหนึ่งพัน ไม่ใช่หนึ่งหมื่นห้าพันโล อันนี้ ซื้อเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ แน่นเลยครับ ดูครับ จัดไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ โอเค เพื่อนๆก็ ซื้อมาเปลี่ยนกันได้นะครับ ราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท เอาสามอัน อืม นี่ครับผม ไม่มีขยับเลยครับ โอเคพอละแค่นี้แหละ ก็ ชุดชามผมนะครับ ก็มีฝุ่นอยู่บ้างนะ แต่ขี้เกียจล้างแล้วครับ เอาไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวประกอบกลับกันครับผม ผมเปลี่ยนเม็ดด้วยดีกว่า ครับครั้งนี้ผมจะใส่เม็ดสิบแปด สิบเก้าเหมือนเดิมนะครับ ลองมาหลายเม็ดแล้วผมว่าเม็ดเนี่ยน่าจะ work ที่สุดละ เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมดูนะครับ ประมาณสองคลิปที่แล้วมั้งผมไม่ค่อยได้ลงคลิปหรอก ลองไปย้อนดูครับ คลิปสิบแปด สิบเก้าวิ่งยังไงครับ วิ่งดีอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวประกอบกลับดีกว่า เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงฟังเสียงดูที่เป็นไงบ้างครับ ไม่ค่อยได้ยินเสียงแล้วนะครับเดี๋ยวลองเบิ้ลเครื่อง โอเค